Das war mir jetzt ein bisschen, ein bisschen Fülle.
Ja, man sollte
Die haben wir hier insgesamt bei uns. fünfundachtzig. Was haben wir hier?
So ein Heckmeck, ja,
hundertfünfzig.
hundertfünfzig.
Ja.
Dann alles immer so richtig ist, reiner
เยอรมัน มาเปิดฉีดวัคซีนฟรี ให้คนที่ไม่ชอบฉีดแต่ก่อนน่ะ ฉีด
Andrea.
ฉีดไอ้จอห์นสันแอนด์จอห์นสันเข็มเดียวเนาะตอนนี้คนก็เริ่มจากฉีดกันแล้วเพราะว่าขี้คร้านไปตรวจโควิดเนาะเราเราเมืองเขาไม่จ่ายค่าตรวจโควิดให้แล้วต้องจ่ายเองก็เลยต้องมาหาฉีดวัคซีนจะได้แล้วไปเนาะเพราะว่ามันยากเด้เข้าร้านอาหารไปไหนมาไหนก็ต้องตรวจก่อนเนาะ
Bitte.
นะคิวยาวยาวคิวยาวไปถึงนู่น เป็นตลาดวันพฤหัสจ้ะมันจะมีเฉพาะเอ่มวันวันพฤหัสแรกของของเดือนเนาะมีวันเดียว มีขายเครื่องดื่มขายอาหาร นี่แฮมเบอร์เกอร์เป็ดเทศตรงนู้นขายเอิ่มอันนี้มานั่งตรงข้างมาม่านี่ลูกนั่งฟังนี่ จะได้ไม่ตรงกับเขาลูกขายมะกอกดองร้านตุรกีขนมปังตุรกี นี่เอาไปซื้อมาแล้ว ของโอลิไม่มีเหล้าใช่ไหมลูก ไม่มีแอลกอฮอล์ชิมหน่อยได้ไหม <laughs> จะได้ <laughs> ชิมหน่อยจะได้ดื่มได้ <laughs> ชิม ชิมทุกอย่าง
Da steht eine Frau vorne und die macht, die kennen sich da wohl, ne? Jetzt macht sie eine Probe mit allen Weinen, die der jetzt mit draußen hat.
ฮะ โอลิ หวานโพดหวานหวานเนอะใส่โฮนิกนี่โอเคอันนี้คือแก่เทะหรือว่ามีคนร้านขายแฮมเบอร์เกอร์รถ รถเคลื่อนที่
Fragt die Dame mich, kann ich direkt wieder da reinmachen? Sag ich, ja, ist kein Problem, ne? Ist ja egal.
แล้วเอาแก้วเก่าเหรอ
Sagt der Mann, oh nein, komm, pack die weg, ich gebe neue. Ich sag, ne, das ist wirklich kein Problem, ne, sparen Sie sich das Spülen jetzt, zwei Gläser. Ne, das kann ich nicht machen, komm, spülen wir.
<laughs> เนี่ยเขาไม่ยอมเอาแก้วเก่ากลัวโควิดลูก <laughs> ไม่มีคนเลยตอนนี้มีคนแล้ว
Ich suche die Gans.
โอลิ โอลิ
Sag nicht, das war jetzt alles auf meiner Seite, die ich gegessen habe.
ฮะโอลิ
Oh.
Ich glaube, ein Stückchen habe ich.
ตอน ตอนนี้เริ่มมีคนแล้วนะไปซื้อปะป้าใหม่ปะ
Soll ich dir noch einen holen dann? Ja, das ist jetzt auch dann.
เดี๋ยวเรา ไป ลุกอันใดเอสนะไปคุกกันนะ
Wirklich, man sieht, der holt.
Hallo, deine ganze Familie sagt, wo ist mein Bauch? Und da sagst du, wir suchen noch was anderes.
<laughs>
Aber man sieht wirklich, wie der Mann da das alles mit der, mit der großen Greifen da rausholt.
อันนู้นรถขายแฮมเบอร์เกอร์
Ne? Was für ein riesen Klecks da drauf.
อันนั้นรถ ขาย เอ่อเครื่องประดับเอ่อคริสต์มาสเนาะนี่ร้านขาย
Würde man gleich bei dem da hinten Poffertjes holen.
ของ แห้งจากผล ไม้ถั่วอะไรเนาะผลไม้แห้งถั่วแห้งอะ
Weil wir noch welche haben.
ถั่วทอดถั่วอะไรโอ้เยอะแยะ
Genau.
จ้ะ
Da frisch gemacht, lecker, mal probieren. Hat man auch nicht alle Tage.
เขาขีดเขาขีดไอ้ Johnson and Johnson ก็ดีเนาะเข็มเดียวเนาะเราน่าจะรอเนาะเรารอไม่ขีดไม่รู้เนาะไปขีดไอ้ไปขีดแอสตราแพ้ซะจนว่ะ <laughs> โอลี่ก็ได้ฉีดก่อนหมู่เลยนะไอ้ไฟ เซอร์เนาะ
Hey, ich hab ganz. Guck mal.
ไฟเซอร์เพราะโอลี่ต้องทำงานเลยได้ฉีดก่อนอือฮึคนเริ่มเยอะแล้วเนาะโอลี่เนาะเดี๋ยวเราไปซื้อเลคเคอร์เลคเคอร์ด้วยเนาะตรงนั้นเนาะไอ้มะกอกดองเนาะสักหน่อยเนาะนานแล้วไม่ได้กินมะกอกดอง
Hm? ซื้อเลย
เจ้านี่คงไม่แพงวันนั้นเราซื้อตั้งยี่สิบห้ายี่สิบหกยูโรไหมเนาะคนขายก็ไม่เน็ตเลยไม่ยิ้มเลยคนขายหน้าบูดตอนท้องโอลี่ชอบกินมาก
Keine Servette dabei?
Die stehen da, ich habe keine mitgenommen. Ich bin umweltbewusst dabei. Willst du mal probieren?
เนี่ย เนี่ยคนยังเริ่มมาอยู่นั่นน่ะมาฉีดน่ะ
Alkoholfreier Weißer.
เห็นไหมน่ะโอลี่
Aber ich finde es auch ganz süß, wie als wäre da mit was mit Honig.
คนมาเอากระดาษอยู่เห็นไหมยังยังยังไม่เลิกมาโอ้แสดงว่าคนฉีดหลายอยู่เนาะโอลี่เนาะ
Impfen oder was? Mehr.
ไม่แก้แล้วลูก
Hm. กินบ้าง
คนหลายแล้วคนหลายแล้วดูดู
Aber ist hier vorhin schon jemand da über die Kabel, über das Ding da gestolpert? Weil als ich da gerade zum Glühwein gegangen bin, habe ich gesehen, wie da eine Frau so ganz instabil stand und zwei, drei am Halten.
Ach so, ja,
Deswegen wundere ich, habe ich mich nur gewundert.
aber eine Frau, der ist da drüber und die hat dann irgendwie ein bisschen glatt gemacht.
Ich sag mal, man, da sind zwar die paar Falten drin, aber das sieht man doch, oder?